สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่สู่คนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 29 ครับผม เดือนเมษายน พ.ศ. 2566 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวโอ้ยงัวเพิ่นว่าล่ะโทษทีครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งควายนะครับเนาะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ว่าแตกต่างจาก ราคาตามตลาดซ้ำใดเนาะครับเนาะ แบบใดดีกว่า ก็เลือกเอาแบบนั้นนะครับเด้อ แต่ว่า ควายตัวนี้ก็มีดีกรีตรงที่ว่าเพิ่นท้องนะครับเด้อ หางเล็กหางลามดีอยู่ครับผม มีอยู่แม่นี่นะครับ แม่หนึ่ง ที่เปิดจำหน่ายให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนาะครับเนาะ แม่นี่รับประกันท้องนะครับเด้อ ในราคา 29,000 ครับผม รับประกันท้องให้ครับ ควายแม่นี่ ความสูงอยู่ที่ระดับ130บวกขึ้นไปนะครับเด้อ 29,000 ครับผม รับประกันท้อง พ่อพันธุ์เพิ่นตัวไหนล่ะพี่ว่าเอา เบิ่งพ่อพันธุ์เพิ่นเลยครับนี่แหละครับ พ่อพันธุ์เพิ่นตัวนี้นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะพ่อพันธุ์เพิ่น เผือกนี่แหละครับผมบ่มีกาเด้อครับเด้อ พ่อพันธุ์เพิ่น ตัวนี้นะครับเนาะพ่อพันธุ์เพิ่น มันก็ปล่อยสมอยู่นี่นะครับผม ที่จำหน่ายออกเนาะครับเนาะแม่นี่ หางเล็กหางลามดีนะครับเด้อ ควายตัวนี้เนาะครับเนาะนี่นะครับ หางมันเล็ก เล็กเล็กเป็นเล็กเลยครับน้ำเป็นน้ำเงาหางกันใหญ่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งหมึกดอนนี่มันครับผมเผือกนี่เนาะครับเนาะ นี่ตัวผู้ครับผม ตัวนี้ก็สิเปิดจำหน่าย ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาคือกันนะครับ นี่ก็ได้ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมากอยากได้ ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ นิยมชอบควายดอนควายเผือกเนาะครับเนาะ เบิ่งผู้นี่ได้เลยครับผม125ถึง130เนาะครับเนาะนี่ ควายอ้อๆอยู่ครับผม ในราคาที่เปิดไว้ก็29,000 29,000แม่นี่ก็ รับประกันทองกับ29,000ครับผม ตัวละ29,000นะครับเนาะนี่ครับ แล้วได้กับบวกลบคูณหารเข้าไปแล้วก็58,000ครับ นะครับเนาะ สองตัวนี้ มองไปทั้งสองได้สามครับ ควายแม่นี่อ่างนี่ไงนะครับเด้อ ท้อง4-5 เดือนเด้อแล้วเด้อครับเด้อนี่แม่นี่นะครับเนาะ รับประกันท้องให้ครับ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้กับด้วนครับผม คลิปนี้จบไว้ช่ำนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC